เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมราชวิทยาลังการ วัดไร่ขิงพระอารามหลวง จังหวัดนครปฐม พระธรรมวชิรานุวัตร ด็อกเตอร์ เจ้าคณะภาค สิบสี่ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีธราวดี มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ประธานคณะกรรมการขับเคลื่อน โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า ส่วนกลาง ได้เมตตาเป็นประธานการจัดงานมหกรรม วิถีวัฒนธรรมชาวมอญ และท่านศศิธร สุวรรณมณี หัวหน้าฝ่ายตรวจราชการ กระทรวงวัฒนธรรม ร่วมเป็นประธานฝ่ายฆราวาส โดยมีนางทิติรัตน์ เรืองสัง วัฒนธรรมจังหวัดนครปฐม ในนามสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครปฐม กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน โดยได้รับความร่วมมือจากภาครัฐและเอกชนที่ให้การสนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้ อาทิ วิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีธราวดี มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และคณะกรรมการโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เข้าร่วมในการจัดงานมหกรรม วิถีวัฒนธรรมชาวมอญในวันนี้ จังหวัดนครปฐมมีชาวรามัญตั้งบ้านเรือนอยู่ริมแม่น้ำนครชัยศรีมาก่อน รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ในบริเวณเขตอำเภอนครชัยศรีได้แก่ วัดกกตาล วัดกลางบางแก้ว วัดไทยวาส อำเภอบางเลนได้แก่ วัดบึงลาดสวาย และวัดเกษตรวนาราม อำเภอสามพราน ได้แก่ วัดหอมเกร็ด วัดทรงขนอง และวัดไร่ขิง ชาวมอญมีวัฒนธรรมที่ยังคงสืบทอดต่อกันมาได้แก่ ภาษา และอักษรมอญ อาหาร วัฒนธรรมประเพณี ตลอดจนการแต่งกาย ซึ่งแสดงถึงเอกลักษณ์ของชาวมอญ งานมหกรรมวิถีวัฒนธรรมชาวมอญ กิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการสาธิตเขียนอักขระมอญ การปักสบายมอญ การประกอบอาหารชาวมอญ การประกอบพิธีกรรมของชาวมอญ นิทรรศการปริวัติคัมภีร์มอญ การแต่งกายมอญ การแสดงพระธรรมเทศนาภาษามอญ
ตาโนดุสวดไรน้องกันเนี่ยแหละที่น้องสิงโซโน ไรก็ฮมันตฮมันบลอน
การแสดงมอญ
ฮมันตฮมันบลอนดิ อยู่แล้วปะฮะ
การผูกดวงตำรับมอญ
กุมแบรไม่มนกันแล้วตอน เยกุนเทวดา
การเสวนาและเล่าเรื่องวิถีชีวิตวัฒนธรรม
ศิลปะการแสดงแน่นอน ผมก็ ฝากไว้ด้วยครับ
และภูมิปัญญาของชาวมอญ
ครับอยากให้รับชม
จริงๆเราเราต้องการที่จะเปิด
ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนในชุมชน
อ่าแสดงพแยมอนนะวันนี้
มีกิจกรรมในการอนุรักษ์ฟื้นฟู
แต่ว่า
และสืบสานวัฒนธรรมประเพณี
อ่าเนื่องจากว่าช่วงเวลาเพิ่งผ่านโควิดมา
และภูมิปัญญาท้องถิ่น
ชาว
ในพื้นที่จังหวัดนครปฐมและจังหวัดใกล้เคียงให้เด็กเยาวชนและประชาชนได้เรียนรู้และสืบทอด เกิดความภาคภูมิใจตลอดจนสร้างเครือข่ายวัฒนธรรมไทยรามัญให้กว้างขวางยิ่งขึ้น
คิดว่ามองภาพรวมแล้วได้ผลเกินคาด มีโอกาสก็อยากให้จัดอย่างนี้นะ ชาวรามันทุกท่านชาวมอญทุกท่านกันแล้วกันมีโอกาสใช้สถานที่แห่งนี้แสดง เขาเรียกว่าพหุวัฒนธรรม ให้เกิด คุณูปการแก่เราหรือจิตและวิญญาณ ของความเป็น ก็พี่น้องกัน โดยสายเลือดแล้ว ส่วนใหญ่ก็รุ่นลูกรุ่นหลังแล้ว เกิดในชายชายตะเข็บบ้านเราเนี่ย ลูกเด็กเล็กแดงก็คนไทยมัน ไอ้เนี้ยวัฒนธรรมเนี่ยเราเราไม่ค่อยเคยเจอนะ ซึ่งการยึดมั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการนับถือพระพุทธศาสนา เอาละนะเวลาจำกัดเพราะเราเลื่อนเวลามาเรื่อยๆก็ในนามของวิไลสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดี ซึ่งมีอาตมาภาพเป็นผู้อำนวยการคณาจารย์ทุกท่าน ทั้งฝ่ายบรรพชิตและก็รหัส ก็ขอบคุณขอบใจพี่น้องชาวรามันหรือชาวมอญทุกท่านที่มา เกือบทั่วประเทศ มาใช้งานในวันนี้ เพื่อให้เกิดพหุวัฒนธรรมที่ดีซึ่งกันและกัน แล้วก็ขอภาวนาว่าคงจะไม่ใช้ปีเดียว ก็สั่งการไว้ทางว่าถ้าจัดได้ปีละครั้งก็จะดีมากปีละครั้ง หาเวลาจัดให้ได้สถานที่แห่งนี้พร้อมที่จะให้ มีการแสดงพหุวัฒนธรรม ของพี่ชอของพี่น้องชาวรามันทุกคนทุกท่าน ขอบใจท่านผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนท่าน ผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรม ท่านผอหัวหน้า วัฒนธรรมของจังหวัดที่ได้มาร่วม เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่ให้ความอนุเคราะห์แล้วก็ให้ความสำคัญในการจัดงานครั้งนี้
การจัดงานในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากคณาจารย์ นิสิต นักศึกษาวิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีธราวดี มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เครือข่ายชาวมอญ หน่วยงานภาครัฐและเอกชน และประชาชน ตลอดจนได้รับความร่วมมืออนุเคราะห์จากวิทยากร และปราชญ์ผู้ทรงความรู้ด้านมอญ มาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิถีชีวิตวัฒนธรรมประเพณีของชาวมอญ
กระทรวงวัฒนธรรมได้มีโอกาสมาร่วมงานดีๆเช่นวันนี้นะคะก็ต้องกราบ ในความเมตตาของพระคุณท่านทุกรูปนะคะแล้วก็พี่น้องชาวมอญรามัญทุกท่านทราบว่ามาวันนี้เนี่ยมาจากหลายที่นะคะแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของงานวิจัยด้วยระดับปริญญาเอก ซึ่งถือว่าจะทำให้เกิดอานิสงส์และคุณประโยชน์ทั้งเชิงคุณค่าและมูลค่านะคะคุณค่าทางจิตใจของพี่น้องที่มาอยู่ใต้ร่มพระบารมีของประเทศไทยแล้วก็ยังเป็นเรื่องของการจรรโลงไว้ซึ่งวิถีวัฒนธรรมซึ่งเป็นภารกิจหลักของกระทรวงวัฒนธรรมเองที่จะต้อง สืบสานรักษาต่อยอดแล้วก็ให้การคงอยู่ของพหุวัฒนธรรมตามความเชื่อตามประเพณีตามวิถีชีวิตที่ดีงามทั้งหมดเนี่ยได้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนอกเหนือจากคุณค่าแล้วก็ยังจะมีในเรื่องของมูลค่าที่เราจัดงานต่างๆเนี่ยนะคะในเชิงของชาติพันธุ์หรืองานประเพณีวัฒนธรรมเนี่ยก็จะเป็นการสร้างคุณค่าทางเศรษฐกิจนำมาซึ่งรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนอันนี้ทางรัฐบาลเองทางกระทรวงวัฒนธรรมเองก็เป็นเป้าหมายหลักเป็นหมุดหมายสำคัญค่ะที่จะทำให้วัฒนธรรมเนี่ยทำดีทำงานแล้วก็ทำเงินได้ขอบพระคุณค่ะ
การเปิดโอกาสให้ชาวพี่น้องชาวมอญที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆได้มีโอกาสนำเอาวัฒนธรรมที่เป็นอัตลักษณ์ที่สำคัญของตนเองมานำเสนอในงานไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมการแต่งกายวัฒนธรรมเกี่ยวกับอาหารวัฒนธรรมเกี่ยวกับความเชื่อและวัฒนธรรมการดนตรีรวมไปถึงวัฒนธรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตชาวมอญ การจัดงานในวันนี้ในช่วงเช้าได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรานุวัตรเจ้าวาดวัดไร่ขิงเจ้าคณะภาคสิบสี่ได้เมตตามาเป็นประธานในพิธีเปิดพร้อมกับท่านหัวหน้าสำนักงานผู้ตรวจกระทรวงหัวหน้าผู้ตรวจกระทรวงวัฒนธรรมได้เดินทางมาเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในการจัดงานในช่วงเช้าเริ่มต้นด้วยการแสดงพระธรรมเทศนาเป็นภาษามอญโดยท่านอาจารย์พระมหาโท ได้แสดงธรรมแก่ชาวมอญเป็นภาษามอญซึ่งปัจจุบันหาดูได้ยากมากในหมู่คนไทยโดยทั่วไปที่จะได้รับรู้รับทราบเรื่องราวเหล่านี้ ในช่วงบ่ายมีกิจกรรมที่สำคัญก็คือการเสวนาทางวิชาการซึ่งมีผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์และท่านอาจารย์ดอกเตอร์อภิลักษ์ จากมหาวิทยาลัยมหิดลได้มาร่วมในเวทีเสวนามีการนำเสนอ ในการที่จะขับเคลื่อนเพื่อการอนุรักษ์ส่งเสริมวัฒนธรรมวิถีชาวมอญต่อไป การจัดงานในวันนี้ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องชาวมอญจากหลายแหล่งด้วยกัน เป็นจำนวนไม่ต่ำกว่า สองพัน คนที่มาร่วมในงานในวันนี้โดยพี่น้องชาวมอญได้ร่วมไม้ร่วมมือในการทำอาหารมาถวายพระ ตั้งแต่ตอนเช้าตอนเพลและในตอนเย็นก็มีการทำอาหารเลี้ยงกันด้วย วันนี้เนี่ยกิจกรรมที่เราคาดหวังว่าจะเป็นการจุดประกายให้ภาครัฐภาคเอกชนสถาบันการศึกษาได้หวนมาคำนึงถึงความสำคัญของวิถีวัฒนธรรมของ กลุ่มชนชาติพันธุ์ในประเทศไทย คิดว่าน่าจะเป็นการ เป็นอุทาหรณ์หรือเป็นกรณีศึกษาที่ดีในการที่เราจะได้มาเริ่มกันจับมือท่านผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ได้ชักชวนอาจารย์ในวิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดีและมหาวิทยาลัยมหิดลมาร่วมทำ เอ็ม โอ ยู กับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เพื่อจะนำไปสู่การขับเคลื่อนให้เกิดพลังในการเสริมสร้างอนุรักษ์วิถีวัฒนธรรมของชาวมอญในชุมชนอย่างน้อยสองชุมชนที่เราได้พูดคุยกันเพราะฉะนั้นความสำเร็จในวันนี้สิ่งที่เราได้เห็นและเป็นประจักษ์ที่ชัดเจนที่สุดก็คือเรามีพื้นที่ในการให้พี่น้องชาวมอญซึ่งอยู่ตามที่ต่างๆได้มีโอกาสมานำเสนออัตลักษณ์ ที่สำคัญสำคัญซึ่งสะท้อนความเป็นวัฒนธรรมของตนเองในเวทีแห่งนี้ซึ่งไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นได้ง่ายและวิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดีมองเห็นเล็งเห็นความสำคัญของเรื่องนี้จึงเป็นที่มาของการขับเคลื่อนในการจัดงานมหกรรมวิถีชาวมอญในวันนี้ขอเจริญพร
วัฒนธรรมประเพณีศิลปะสิ่งดีมีมากหลายขนมหวานไม่มากมายของทะเลหาง่ายไม่แพงพื้นเพแหล่งชายทะเล บอยมนละก็เลยนา ยากเลิงยี่กลากลางวัดไรขิงนี้ ผู้คนละก็มากมีล้วนน้ำใจดีบริสุทธิ์ยึดมั่นพุทธศาสนา